พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Armored Core ภาค หก เกมขับหุ่นยนต์ยิงกันในตำนานภาคใหม่ล่าสุดตอนนี้ก็เปิดให้บริการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งใน พี ซี และก็คอนโซลครับ โดยในภาคนี้กราฟิกนี่เรียกได้ว่าอลังการเอาเรื่องเลยนะครับ ก็มีโหมดการเล่นทั้งเล่นตามเนื้อเรื่องนะครับ แล้วก็มี พี วี พี กับผู้เล่นอื่นด้วยนะ ส่วนเรื่องของการซื้อของแต่งหุ่น และก็ทาทรงทาสีก็ยังคงมีเหมือนเดิมนะครับ แต่งกันได้ค่อนข้างอิสระเลย เริ่มต้นเกมมานะครับ พบกับกราฟิกอันสวยงามนอกโลกนะครับ ซึ่งผมโคตรชอบเลยวาดภาพสวยมากนะครับ แต่แล้วไม่ทันไรครับ ก็โดนเหมือนกับเป็นสถานีอวกาศครับ ยิงใส่ครับ ก็เลยทำให้พวกเราเนี่ยร่วงตกลงมาสู่พื้นครับ หลังจากได้สติแล้วนะครับ ตัวเกมก็จะสอนการเล่นนะครับ ก็มีทั้งการเคลื่อนที่นะ ไม่ว่าจะเป็นการ dash การกระโดดนะครับ การยิงปืนนะ ซึ่งอันนี้ผมเล่นในเครื่อง พี เอส ห้า ครับ ก็ frame rate ลื่นไหลใช้ได้เลยนะครับ คือผมเล่นใน พี ซี มาก่อนหน้านี้ แต่ว่าจอมันดำครับ เข้าเกมไม่ได้ครับ ก็เลยเออต้อง refund แล้วก็เล่นในเครื่อง พี เอส ห้า แทนครับผม หลังจากนั้นก็จะเริ่มภารกิจแรกนะครับ เขาจะให้เราเนี่ยไปเก็บกู้ข้อมูลหุ่นยนต์ที่พังแล้วมานะครับ ซึ่งจังหวะนี้นะครับท่านผู้ชมจะตัดสินใจได้ว่าจะ refund หรือไม่ refund ครับ เพราะว่าตอนที่เราจะไปเก็บกู้ข้อมูลอ่ะ มันจะมีศัตรูให้เราสู้จริงนะครับ คือมันสอนแค่เมื่อกี้แหละแป๊บเดียวเอง แล้วมันก็ให้เราสู้จริงเลยนะครับ ซึ่งอาวุธก็จะมีให้ใช้แค่สามอย่างนะ ก็คือกด อาร์ สอง เนี่ยมันจะเป็นการยิงปืนธรรมดาเลยแล้วกดแช่ไว้เลยก็ได้ครับ แล้วก็ อาร์ หนึ่ง เนี่ยจะเป็นการยิง missile แล้วก็อีกอันนึงเลยคือ แอล สอง นะครับ เป็นการใช้ดาบโจมตีระยะประชิดนั่นเองนะครับ อันนี้ประชิดก่อนแล้วค่อยใช้นะครับ อีกส่วนหนึ่งเลยก็คือศัตรูกับฉากเนี่ยค่อนข้างกลืนกันครับ คือเราต้องสังเกตเรดาร์เรานะ บางทีเรามองไม่เห็นหรอก ผมก็ยิงไปบางทียิงไปมั่วๆนะ คือผมมองไม่เห็นจริงๆอ่ะ เพราะว่ามันกลืนกับฉากมาก แต่ว่าเรดาร์มีการบอกแล้วก็เป้าอ่ะมันจะล็อกให้อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะล็อกแบบจริงจังก็ทำได้นะ ก็กด อาร์ สาม อ่ะ อันนั้นล็อกด้านขวากดย้ำเข้าไปอีกทีก็ได้นะครับ แต่ว่าพวกกีกี้เรายิงมันแป๊บๆก็ตายแล้วไง มันก็ไม่จำเป็นต้องล็อกเป้ามากก็ได้ แค่หันหน้าไปให้ถูกก็พอแล้ว หลังจากเก็บข้อมูลได้สักพักนะครับ ก็จะเจอบอสตัวแรกนะครับ ซึ่งขอบอกเลยว่าค่อนข้างโหดครับ คือโหดตั้งแต่แรกเลยอ่ะ โหดจริงๆนะ เดี๋ยวดูบรรยากาศการเล่นของจริงเลยแล้วกันนะครับ ผมก็พยายามจะหลบไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ยิง missile ใส่นะครับ แล้วก็พยายามจะ dash เข้าใต้ขาใต้ตัวมันด้วยครับ ดูดิ ดูปืนมาดิ หืม รัวมาก หืม ไป ตามมันไป นี่เนี่ย ระยะประชิด หวดเขาให้ ไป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  dash เข้าไปต่อ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แจ้งเตือนไงว่าล็อกเป้าได้แล้ว ผมพยายามจะเข้าไปใต้ตัวมันไง เพราะว่ามุมมันน่าจะอับ นี่แน่ โดนไหมนะ ไม่โดนเหรอ อ๋อ เป้ามันอยู่ด้านบนไม่ใช่ปืน เอ๊ะ เรา repair ได้นะครับ มันมี เอ่อ กดตัวบนอะถ้าเกิดใครใช้จอยเล่น ไป ขึ้นไป ไปไหนแล้ววะนะ หันมาไม่เจอเลย โอ้โห เดี๋ยวตึกก็บังอะไรก็บัง ไม่เป็นไร ยิงไป ยิงไป นี่ยิงไว้ยิงไว้เออโดดขึ้นดิ ก็มาดิครับนี่แน่ ผมก็โดนไปครึ่งหลอดแล้วเนี่ย มันยิงผมจากนอกระยะครับก็คือออกไปนอกจากนี้ไม่ได้ แอบหลังตึกเอาละกัน dash หลบก่อน missile นี่คือต้อง dash ใส่มันนะ ฮิวก่อนครับจะตายแล้วไม่ได้ดู โอเคศัตรูเลือดเหลือครึ่งหลอดแล้วครับมาอุ้ยตีไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ออกนอกระยะ มันมีชะงักไว้ด้วยนะครับ dash ก่อนหลบโอเค กำลังที่กำบังมาละเข้าข้างล่างใช่ไหมได้อยู่นะ นี่แน่เต็มเต็มไหม ผมไม่ได้เต็มเต็ม คือมันล็อกเป้าได้นะแต่พอแบบว่าเราอยู่ใกล้มันมากเกินไปอ่ะ เราก็ไม่สามารถที่จะล็อกเป้าได้อีกนะครับมันก็จะบินผ่านหัวเราไปแบบเนี้ยเข้าใจใช่ปะ เออเพราะนั้นเราอยู่ใกล้มันค่อนข้างยากเหมือนกันครับค่อนข้างยาก หลบก่อน มันแจ้งเตือนรัวๆเลยว่ะ ลอยขึ้นลอยขึ้นฟันเอ้ยนิดเดียวเอง แดดหลบ missile มันด้วยพยายามอยู่ใต้ตัวมันครับผมอะ ล็อกเป้าไม่ได้ไม่เป็นไร เอาความมันไว้ก่อน โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อน ถอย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 โอ้โหเกือบแล้วโดนไปนี่คือแบบว่า <laughs> ใช้ฉากหลังให้เป็นประโยชน์ครับ ไอ้ชุบเอาชุบโอ้โหฟันไม่โดนไหมโดนไหมโดนไหมเออ ได้อยู่ได้อยู่ แอบหลังตึกนี่มีประโยชน์มากครับ ชุบชุบแดชเข้าไปเออนี่เห็นไหม missile มันไม่โดนไป นี่แน่นี่แน่ <laughs> มาดิครับยิงซ้ำต่อ เฮ้ยจะตายแล้วอีกนิดเดียว missile ใส่ตุ้ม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 เรียบร้อยครับบอสตัวแรกครับผม ถือว่าค่อนข้างตึงเหมือนกันนะเมื่อเราเล่นผ่านไปสักด่านสองด่านนะครับเราจะสามารถแต่งหุ่นได้นะครับก็คือเราสามารถซื้อของในร้านค้านะครับแล้วก็มาติดตั้งหุ่นของเราได้เลยนะครับแล้วร้านค้าเนี่ยก็จะขายของมากขึ้นตามภารกิจที่เราผ่านไปนั่นเองนะครับ ซึ่งของที่เราสามารถซื้อได้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยอาวุธทั้งสี่ชิ้นเลยนะก็คือมือซ้ายมือขวาแล้วก็ไหล่ซ้ายไหล่ขวานะครับแล้วก็จะมีพวกหัวพวกตัวพวกแขนพวกขานะครับซึ่งมันมีขาแบบที่เป็นรถถังหรือว่าขาแบบสี่ขาแบบนี้ด้วย แล้วก็พวก booster ต่างๆนะครับแล้วก็มีเหมือนกับหน่วยสนับสนุนน่ะที่จะคอยแบบทำให้เราสามารถเล็ง missile ได้ดีขึ้นอะไรพวกเนี้ยนะครับแล้วก็จะมีพวก generator หรือว่าพวกที่จะผลิตพลังงานให้กับเราด้วย และการซื้อของมาติดตั้งสักอย่างหนึ่งนะครับมันพิจารณาหลายอย่างมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นพวกความแรงต่างๆนะครับหรือว่าน้ำหนักไงบางทีเราแบบใส่ของที่มันมีน้ำหนักมากก็อาจจะทำให้ boost speed น้อยลงบางทีเราขนไปมากไม่ได้ด้วยนะครับคือถ้าเกิดว่าอยากจะขนของไปได้เยอะๆเนี่ยอันนี้ก็มีโพยมาเรียบร้อยแล้วครับว่าให้ใช้พวกที่มันเป็นขาแบบรถถังอ่ะอย่างเนี้ยเราจะขนของไปได้เยอะแต่มันก็อาจจะไม่ได้รวดเร็วเท่ากับพวกสองขาอะไรแบบนั้น ทีเด็ดเลยคือนี่นี่นี่การแต่งสีนั่นเองนะครับซึ่งเราสามารถแต่งได้โคตรละเอียดเลยนะเลือกเป็นโทนสีก็ได้หรือว่าเราจะระบุสีเองเลยก็ได้นะครับแต่ว่าด้วยความที่ผมขี้เกียจเนี่ยผมจะเปลี่ยนทั้งชุดเลยก็ได้ครับแล้วก็ไปเลือกที่ color set อะเห็นไหมเออด้วยความที่ผมชอบสีแดงนะครับเล่นเป็นท่านชาอัสนาเบิลเลยแล้วขี้เกียจแต่งมันก็จะมีแบบเป็น pattern แบบนี้ให้เลยอ่ะก็เปลี่ยนได้เลยแบบนี้นะครับไม่เสียอะไรเลยครับโอ้โหอย่างเท่เป็นไง ส่วนใครที่ไม่ชอบลายสนิมอะไรเงี้ยก็คือมาที่ weathering ได้นะครับเขาก็จะมีให้เราเลือกเลยว่าจะเอาแบบใหม่ๆเลยไหมนี่คือใหม่ๆเลยแล้วค่อยๆมีสนิมเกาะขึ้นไปอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบกันแล้วกันนะ นอกจากสีแล้วนะครับยังสามารถติดตั้งพวกสติกเกอร์ต่างๆเข้าไปได้ด้วยนะนี่เห็นไหมเขาก็มี preset ให้อยู่แล้วในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ติดตั้งได้แทบจะทั่วตัวเลยล่ะหรือจะติดตั้งตามใจชอบก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องติดตั้งตามที่เขาบอกก็ได้นะครับรวมไปถึงรูปภาพถ้าเกิดมีน้อยไปมีระบบ Image Editor ด้วยครับท่านผู้ชมก็วาดได้เลยนะครับเขาจะมีตัว preset ให้เลือกแล้วเราก็วาดเองเลือกเองอะไรเองเต็มที่แต่เราต้องใช้เวลานานนิดนึงนะหลังจากแต่งหุ่นเสร็จแล้วนะครับก็เข้าไปต่อสู้เพิ่มเติมได้เลยครับมันจะมีเมนูทั้งหมดสี่อันด้วยกันอันแรกก็คือเล่นตามเนื้อเรื่องเนาะอันที่สองคือ Replay Mission เล่นใหม่นะครับในด่านที่ผ่านมาแล้ว หลังจากแต่งองค์ทรงเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไปลุยภารกิจกันต่อได้เลยนะครับหรือว่าจะย้อนกลับไปเล่นด่านที่ผ่านมาก็ได้นะหรือจะฝึกซ้อมก่อนก็ได้นะครับหรือจะทดสอบสมรรถนะของหุ่นที่เราแต่งมาก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดเพิ่งเล่นผ่านด่านแรกนะยังไม่ต้องสนใจอะไรมากนอกจากการแต่งสีก็พอแล้วครับ งั้นเดี๋ยวผมเอาบรรยากาศการเล่นจริงให้ดูอีกสักด่านสองด่านกันแล้วกันเนาะ ไม่มีบอกเป้าหมายนะครับว่าให้ไปทางไหนนะครับโอ้โหดูเงาข้างหลังดิ มันต้องเป็นโคตรของโคตรกันดั้มแน่เลยเอ้ยเดี๋ยวศัตรู แปลกจ้ะ หึมันมีการแจ้งเตือนอะไรวะแล้วจอยสั่นรัวมาก เฮ้ย เฮ้ยอะไรน่ะ เฮ้ยเวรกรรม อุ้ย เกือบหลบไม่ทันนะโหดเกินพุ่งไปเลยดีกว่า เวรกรรมไอพ่นหมด อือหือเต็มหน้าเลยครับ เดี๋ยวต้องยิงศัตรูด้วยสินะ เฮ้ยยากเกินไปปะเนี่ยอุ้ยเดี๋ยว missile มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย มาอีกแล้วครับหืม อือหือ repair kit ด่วนจะตายแล้วครับผมมี missile มาอีกแล้วเฮ้ย เฮ้ยโอเค ไปค่อยๆถ่ายไปมาอีกแล้วท่านี้หลบยากมาก อือเกือบไม่ทัน missile มาอีกแล้ว โอเคต้องเก็บต้องเก็บเกจไว้หลบมาอีกแล้วครับ ชึบอุ้ยไม่ทันว่ะอืม repair kit หมดแล้วนะครับ อาจจะไม่ไหวด่านนี้ เดี๋ยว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  มันยิงโดนผมมันอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้แอบได้ หรือจริงๆมันมีที่แอบมาเป็นระยะระยะ แต่ผมไม่ได้แอบเท่านั้นเอง เวรกรรม อุ้ย ตรงนี้แอบได้ ตรงนี้แอบได้ รอมันยิงมาอีกทีก่อน เอานี่นะเหรอ ตัวนี้เหรอ target อยู่นี่ไป มันหยุดยิงผมแล้วเว้ย ยิงไปยิงไปยิงไป แต่ผมว่าโดนกระทืบแน่เลยว่ะ ขามันมาละ โอ้โห หากระสุนมาเพียบ โอ้โห สั่นกันรัวๆ ยิงไม่ตายไป ยิงไม่ได้ครับ เพราะว่ามัน เออ ต้องอย่างนี้ ต้องยิงให้โดนข้อ ข้อต่อมัน ฟันเลย เออ เออ มีทรายอัดหน้า ปุ๊บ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  เรียบร้อยครับ หนึ่งข้อ แล้วมันมีตั้งหลายข้อ <laughs> โอ้โห อะไรวะเนี่ย เลือดมันลดไปนิดเดียวเอง
破損を確認した。
แอบก่อนครับ มีซอกซอยเยอะ
だけの巨体だ。急所を潰せば脆い。
แล้วจะเล่นกับมันยังไงต่อ อ๋อ มันล้ม มันล้ม หืม สั่นจอยสั่นกันรัวๆรัวๆ
これで甲板への足がかりができた。
แล้วต้องยังไงต่อ โอเค ขึ้น
サブジェネレーターを破壊しろ。
นี่นะครับ แต่ไอพ่นจะหมดแล้วอะ โอ้ target ขึ้นมาเต็มเลยครับ นี่ไง ต้องค่อยๆขึ้นครับ เฮ้ย อย่าเพิ่งไป ขอพี่ขึ้นก่อน เออ นี่ไง ค่อยๆขึ้นมาเห็นป่ะ มันล้มแล้วไง โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวไหลไหลไหล มีไหลด้วย อ่า ต้องค่อยๆขึ้นไปนะ ไป เลือดก็เหลือแค่นี้ด้วย อันตราย โอ้ จะร่วงอีกแล้ว โอ้ ไหลไหลไหล แต่ไม่เป็นไร เฮ้ย มีแจ้งเตือนศัตรูอยู่ด้านบนครับ โอ้โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว มันลื่นมากเลยนะ ตรงเนี้ย โอเค อันนี้เป็นป้อมปืนของมัน ยิงทิ้งไปก่อนเลย ตรงนั้นด้วยใช่ไหมน่ะ ไปไม่ทันครับ อ้อ ผมร่วง
解除して進むつもりか。に両目に飛び
โอ้โห target เพียบเลยว่ะ ค่อยๆไป ตรงนี้พันกว่าเมตร พันสาม พันสาม ลองยิงมั่วๆซั่วๆดูไม่ได้ ด้านขวามีศัตรู อืม ล่วงก่อนครับ มาได้แค่นี้เฮ้ยแต่ว่าโอเคไม่เป็นไร ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น เป็นศัตรูที่ตัวใหญ่มากครับ ต้องเหยียบพื้นให้ได้ก่อนครับจะได้ขึ้นไปได้นี่ไงมาแล้วมาแล้ว โอเค นี่น่ะเหรอ target ยิงไปครับ แตก
サブジェネレータの破壊を確認した。
อือหือ ตรงไหนอีกวะน่ะ
残りはみっつだ。
ไปพุ่ง ข้างบนหัวสี่ร้อยกว่าเมตร น่าจะข้างบนแล้วล่ะไม่น่าใช่ตรงนี้มันมีทางไปต่ออยู่ตรงนี้ด้วย นี่ไงมีแท่นพุ่งด้วย นี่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  มาเหยียบตรงนี้แล้วกดกระโดดเออเดี๋ยวเดี๋ยวเลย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 นี่โดดปุ๊บ โอเค ยังเตือนศัตรู ไหนวะ มีอีกเหรอข้างบน ค่อยๆไปกันแล้วกันนะครับ ศัตรูตัวโคตรใหญ่ อะ โอ้โห น่าจะแหกเอานี่ไงนี่ไงนี่ไงแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งลงมาก่อนเจอแล้ว เจอแล้วว่าอยู่ไหน อุ้ยโอ้โหแตกก่อนเลยหืม แต่ไม่ต้องเริ่มใหม่นะครับแถม repair kit เต็มสามอันด้วยครับก็ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นกว่าเดิมเนาะนี่ไงเจอเป้าหมายอันหนึ่งแล้วเมื่อกี้ผมไปทางไหนมาทำไมไม่เห็นตรงนี้วะ <laughs> ยิงไป มีทรายมีอะไรให้หมดนี่ โอเคตรงนี้แตกไปฝั่งนู้นต่อ หืมอะไรมันล็อกเป้าผมอีกแล้ววะข้างบนไม่มีอะไรเนาะข้างบนก็คือไอ้ที่ผมโดนยิงมาก่อนอันนี้แหละงั้นเดี๋ยวผมไปทางนี้ก่อน นี่ไงยิงไป มันไม่ขึ้นล็อกเป้าครับแสดงว่าไม่ใช่จุดที่เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาอีกแล้ว มันยิงผมจากทางนี้ก็ได้นี่หว่า ค่อยๆไปค่อยๆไป นี่อะ target อยู่ข้างล่างแต่ดันยิงไม่ได้ เออเฮ้ยมันเอาอีกแล้ว อันตรายว่ะอยู่แถวนี้ผมว่าไม่รุ่งอ่ะจริงๆนะต้องยิงตรงนี้ให้ได้ก่อน นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ไง ยิงไม่ได้ครับเดี๋ยวแป๊บนึงลงไปก่อน นี่ปะเนี่ย ยิงไม่ได้ครับหาทางมุมหามุมหามุมยิงก่อนอ๋อนี่นะเหรอโอเค
サブジェネレータの破壊を確認した。
โอเคครับยิงเสร็จแล้วต้องกลับขึ้นมาที่เดิมไม่ได้ด้วยนะ
残りはみっつだ。
ตรงนี้แตกแล้วนะครับ แล้วก็มีฝั่งนู้นด้วย ผมว่าไปฝั่งนู้นก่อนดีกว่าไหม ลอยขึ้นไปดูก่อน นี่ครับมันมีจุดพักเป็นระยะระยะนะครับ ต้องแอบไอ้นี่ด้วย เอาล่ะตรงนี้ก็มี นี่แน่ แล้วก็หลบตรงนี้ได้ด้วยครับ หมดยัง เหลือแค่ตรงนู้นสินะ มันไม่ขึ้น target ครับ อืม อยู่ข้างล่างแทนครับ ตรงนี้ไม่มีละ โอเค แสดงว่าด้านบนนี้ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวโดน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  โอเค ลงมาตรงนี้ ค่อยๆไหล ค่อยๆไหลลงไป ถ้าล่วงไปข้างล่างเลยอาจจะเจ็บหนักได้ อันนี้ไงเหมือนผมจะเจอละ มันจะเป็นเหมือนกับแสงแสง นี่ไง นี่ไง ฝั่งนี้ไง อ้าว เจอแล้ว ยิงยิงยิงอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมโดน ผมเอาตรงนี้ก่อน โอเค แตก เอาละเหลือตรงไหนอีก เหลือข้างล่างเหรอ ห้าร้อยกว่าเมตรเหรอ มันคือทางที่ผมลืมไปจัดการมันหรือเปล่า พุ่งไปก่อนดิ ลงตรงนี้ก่อน อืม นี่จริงด้วยครับ มันอยู่ด้านล่างตรงนี้ นี่ไง นี่ไง จริงด้วย reload ทำไมเรายิงไว้ โอเค เรียบร้อยครับ แต่ว่าผมก็ตกลงสู่พื้นครับ โอเค outside combat zone อ่ะ กลับมาทางเดิม โอเคนะ ที่มันยังส่งเรามาอยู่ตรงเนี้ย ก็คือตัวนี้มันค่อนข้างใหญ่ครับ มีจุดให้ยิงทำลายค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็น่าจะเหลือแค่ด้านบนอย่างเดียวแล้วแหละ ผมขอหาทางขึ้นก่อน นี่ไงเจอพอดีเลย แท่นส่งตัว ไป โดดไปเลยจ้า วู้ ก็คือไอ้ดวงตาตรงนั้นสินะ ใช่เลยครับผม เป้าหมายสุดท้ายของเรา ค่อยๆไป ค่อยๆไป ยูฮู เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดเราดุ่มๆเข้าไป เราจะหลบยังไงวะน่ะ ไม่มีที่กำบัง ไป พุ่ง เหมือนผมจะเจอแล้ว นี่ไง ก็คือจุดที่ผมเคยมาพักก่อนหน้านี้ โผล่มาแล้วโดนมันยิงเลย ค่อยๆขึ้น ขึ้นได้แล้วมั้ง โอเค ขึ้นได้ครับ ไป ยิงไปเลย ยิงไปเลย มิสไซล์มา จึ๊บ จึ๊บ เฮ้ย เดี๋ยว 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 แตกเลยเหรอ โอ้โห โอ้ โชคดี เกิดตรงนี้เลยครับ แต่ว่า เอิ่ม ผมจะหลบยังไงวะเนี่ย พุ่งมาก่อนดิ ไม่รู้หลบไง หลบได้ปะ โอ้โห เต็มเลยครับ อืม มาทางนี้แหละ หลบไม่ได้อยู่ดีครับ มีอะไรใส่ไปหมดเลยแล้วกัน แล้วค่อยแดชหลบเอา อุ้ยอุ้ย ปั๊มยาก่อนเดี๋ยวตาย ยิงไว้ดิ โห มันยิงจ่อผมอย่างนี้เลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ได้อยู่ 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 มันเซแล้ว มันเซแล้ว เออ มันเซแล้ว มีอะไรใส่ไปให้หมด ไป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  มันเซแล้ว ยิงไปอัดไปเลยเออ เออถอย โอเคเอ้ยมันก็หลบได้นี่ ก็คือมันอยู่ใกล้มากก็ถ้าเกิดเราหลบได้ก็คือหลบได้เลยไม่โดนเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับโอเคตายไปสองสามรอบนะครับ ส่วนบอสอีกตัวหนึ่งที่ผมมาเจอนะครับอันนี้โชคดีตรงที่ว่ามี เอ็น พี ซี มาช่วยด้วยนะครับตอนแรกสู้โคตรนานเลยทำไมเลือดมันไม่ลดวะอ๋อที่ไหนได้คือต้องหาจังหวะเข้าข้างหลังมันให้ได้ครับถ้าเกิดว่าเราโจมตีใส่ข้างหลังมันได้สักระยะหนึ่งเนี่ยมันจะแบบเออไปเลยอ่ะแล้วเราก็สามารถขี่หลังใช้คำว่าขี่หลังได้เลยนะขี่หลังมันแล้วก็ยิงแล้วก็ตีไปได้แบบชิลๆเลยอะแต่ว่าสักพักหนึ่งมันก็สลัดเราออกแล้วอะไรเงี้ยก็ลองดูแล้วกันนะครับเรียกได้ว่าค่อนข้างเพลินเลยครับใครที่ชอบหุ่นยนต์ชอบกันดั้มนะผมว่าน่าจะชอบเกมนี้ได้ไม่ยากเลย ส่วนการตั้งค่าของเกมนี้จริงๆไม่ได้มีอะไรพิสดารเลยนะยกเว้นกราฟิกถ้าเกิดใครเล่นเวอร์ชัน พี ซี อ่ะมันจะปรับได้ละเอียดหน่อยแต่อันเนี้ยผมเล่นในเครื่อง พี เอส ห้า ไงมันก็จะมีแค่ให้เราเน้นเรื่องของ frame rate หรือว่าเน้นเรื่องของความสวยงามนะครับแล้วมันเปิด Ray Tracing ได้ด้วยแต่ว่าผมเนี่ยคิดว่านะเกมนี้กราฟิกมันสวยอยู่แล้วนะครับโดยที่ไม่ต้องเปิด Ray Tracing เลยนะครับแล้วผมต้องการที่จะเล่นแบบ frame rate ลื่นๆมากกว่าก็เลยปรับไว้แบบนี้นั่นเองครับ ส่วนการตั้งค่านะครับเราก็สามารถตั้งได้ในระดับหนึ่งเลยนะคือเขาจะมี preset มาให้ Type A B C แล้วก็ Custom ปรับเองได้หมดเลยนะครับส่วนอีกอันนึงจะเป็น Network Setting นะครับคือเกมนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมเข้ามาแล้วเนี่ยเราสามารถตั้งให้มันออฟไลน์ได้นะคือถ้าเกิดไม่ได้อยากจะไป พี วี พี ไม่อยากจะแบบว่าไปออนไลน์สู้ชาวบ้านเขาอะไรเงี้ยก็คือตั้งออฟไลน์ก็ได้นะครับเออแล้วก็เรื่องของการเชื่อมต่อออนไลน์นะครับเขาจะมีให้เราเลือกโซนด้วยนะถ้าเกิดใครอยู่ประเทศไทยก็คิดว่าน่าจะเอเชียไม่ก็ญี่ปุ่นนี่แหละครับน่าจะดีกว่า งั้นเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้กันแล้วกันครับส่วนตัวค่อนข้างชอบเลยครับก็มีโอกาสเดี๋ยวจะมา live stream ด้วยนะครับ